พูดอะไรออกมา เพื่อนร่วมทีมยอมรับการย้ายมาลุยลีกซาอุของคริสเตียโน่ โรนัลโดทำให้เล่นยากขึ้นเผยเป็นดาบสองคม หลุยส์ กุตาโวกองกลางอดีตทีมชาติบราซิลวัย 35 ปี ที่เล่นให้อัลนาเซอร์ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับอาทีอาราบิกสื่อท้องถิ่น เกี่ยวกับยิงทีมชาติโปรตุเกสเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่ย้ายมาค้าแข้งในลีกซาอุดีอาระเบียหลังยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมารับค่าจ้างแพงที่สุดในโลกปีละ 200 ล้านยูโร 7,400 ล้านบาท ภายใต้สัญญา 2 ปีครึ่ง ทั้งนี้โรนัลโดสามารถปลดล็อกประตูแรกอย่างเป็นทางการกับอัลนาเซอร์ได้แล้วในการลงเล่นนัดที่ 3 นับตั้งแต่ย้ายมาจากการสังหารจุดโทษในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+3 เกมลีกซาอุนัดล่าสุดที่บุกไปเสมออัลฟาเต 2-2 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหลุยส์ กุตาโวยอมรับว่าการย้ายมาของคริสเตียโน่ โรนัลโดมีทั้งข้อดีและข้อเสียโดยกล่าวว่า แน่นอนว่าการมาของคริสเตียโนทำให้เราลำบากเพราะทุกทีมพยายามที่จะหาทางรับมือเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเขาก็สร้างแรงกระตุ้นให้กับทุกทีมที่เราต้องเจอด้วย แต่การปรากฏตัวของเขาที่อัลนาเซอร์ก็สร้างความได้เปรียบอย่างมากให้กับทีมเพราะเราได้โอกาสเรียนรู้จากเขาทุกวันจากความสามารถอันยอดเยี่ยมที่เขามีทางด้านเทคนิคและร่างกายคริสเตียโน่ โรนัลโดถูกสร้างมาเพื่อความท้าทาย และเขามักจะประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านั้นเสมอและทุกคนที่นี่ก็กำลังรอสิ่งที่เขาจะแสดงออกมาเขาทำประตูแรกได้แล้วดังนั้นเขาจึงคลายความกดดันออกไปได้ตอนนี้อัลนาเซอร์ยังนำเป็นจ่าฝูงลีกซาอุมี 34 คะแนนจาก 15 นัดเท่ากับอัลชาบับและอัลอิติฮัด แต่ประตูได้เสียดีกว่านัดต่อไปจะออกไปเยือนอัลเวดาอันดับ 13 ในวันพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์นี้แข่งขัน 0:30 น.ตามเวลาประเทศไทย